Honda Mega Fest งานใหญ่สุดแห่งปี ระเบิดความมันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี Honda Mega Fest จากไทยฮอนด้า รวมพลระดับเมกะของเหล่านักขี่ Honda Premium AT ทุกรุ่น อย่าง Forza 350 ADV 350 ADV 160 PCX 160 และ Click 160 มาประชันกันที่ Crystal Arena CDC เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากนักขี่ทั่วทุกสารทิศ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักกับความเป็นที่สุดภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของแต่งชั้นนำกว่า 60 ร้าน ที่มาตั้งในงานในบรรดานักขับสาย custom ได้เลือกสรรกันอย่างจุใจ สนุกไปกับการประกวดรถแต่งหรือ Popular Vote ที่นำเอารถ Honda Premium AT ทุกรุ่นรวม 80 คันมาประชันกัน บอกเลยว่าทั้งสีสันและดีไซน์นี่กินกันไม่ลงเลยทีเดียว
วันนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ Honda นะคะได้จัดรวมรุ่นนะคะสำหรับลูกค้าชาว Honda Premium AT นะคะครบทั้ง 4 รุ่นเลยนะคะ วันนี้เราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ มีลูกค้ามาอย่างเนืองแน่นถึง 2,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็เราได้รวมพันธมิตรร้านแต่งนะคะ กว่า 60 ร้านค้ามาในวันนี้พร้อมกิจกรรมมากมายค่ะ แล้วก็ สำหรับงาน Honda Mega Fest ในวันนี้นะคะ จะไม่ใช่งานแรกแล้วก็งานเดียวที่ Honda จะจัดนะคะ เพราะว่าตลอดทั้งปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับ user ของเราอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะอย่างทริป touring นะคะสำหรับชาว Forza นะคะ 350 ADV 350 นะคะ หรือจะเป็นกิจกรรมนะคะ One Day Trip นะคะของ PCX 160 หรือ ADV 160 รวมทั้งกิจกรรมที่เป็นสปอร์ตนะคะสำหรับชาวคลิกด้วยนะคะ ก็ถือว่า อยากจะให้ลูกค้าทุกๆคนนะคะ ได้มีcommunity ดีๆ แล้วก็สนุกกับการขับขี่ Honda ไปตลอดค่ะ ความพิเศษนะคะก็คือปกตินะคะ เราจะไม่ได้จัดรวมรุ่นคน AT ของ Honda ขนาดนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาจอยกันแล้วก็เป็น community ที่ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้เราก็เลยจัดงาน Honda Mega Fest Premium AT นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนนะคะมิตรภาพระหว่างกันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดงานรวมรุ่นเลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับชาว Honda Premium AT สิ่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยไม่เพียงแต่การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคะ ที่จะออกไปเที่ยวไปเจอเพื่อนนะคะ การตกแต่งรถนะคะ ให้สวยงามก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิด community แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนมิตรภาพกันนะคะ วันนี้เราก็เลยได้พันธมิตรร้านแต่งกว่า 60 ร้านค้า ซึ่งถือว่าเป็นการรวมกันมากที่สุดครั้งแรกนะคะ ในประเทศเหมือนกันนะคะ ก็ว่าได้ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะชื่นชอบนะคะ แล้วเราก็คิดว่า หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ จาก user เนี่ยคิดว่าครั้งหน้าจะจัด Honda Mega Fest ครั้งที่ 2 ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ สำหรับไตรมาสแรกนะคะ เราก็ จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมอะค่ะ เราจะไม่ได้มีสำหรับชาว AT Premium อย่างเดียวนะคะ เราจะมีกิจกรรมไปถึง Subculture นะคะ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นคอนเสิร์ตนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่เป็นระดับท้องถิ่นนะคะ อย่าง Honda Wave นะคะ ก็อันนี้ก็ทั่วอีสานเหมือนกัน ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนของ Honda นะคะ คอยติดตามข่าวสารที่ Facebook Honda Motorcycle Thailand นะคะ ก็รับรองว่าปีนี้สนุกจัดเต็มแน่นอนค่ะ